เราจะเดินทางกันตอนเช้าด้วยชินคันเซ็นจากฮากาตะออกไปคุมาโมโตะนะคะ จากตรงนี้ถึงคุมาโมโตะเนี่ยจะใช้เวลาเดินทางไม่ได้นานเหมือนเมื่อวานนะ ประมาณ สามสิบ นาทีเท่านั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นจะต้องเตรียมอะไรขึ้นมากินมากมาย ไว้ค่อยไปหากินที่คุมาโมโตะกันก็ได้นะคะ ก็เราแวะเปลี่ยนรถกันที่สถานีคุมาโมโตะนะคะ เดี๋ยวจะกลับมาเที่ยวอีกทีนึง แต่ว่าตอนนี้จะนั่งไปมิซึมิก่อนเนาะ
ถึงปราสาทคุมาโมโตะแล้วนะคะทุกคนแวะกินข้าวกันมาเป็นข้าวกล่องหมีคุมะมงแบบนี้นะคะ ก็คือแบบว่ากุ๊กกิ๊กมุงมิงน่ารักมาก นอกจากนั้นนะคะ เราก็ยังซื้อน้ำมาที่เป็นขวดน้ำน้องคุมะมงนะ รวมถึงพวกเทมปุระแล้วก็โคโรเกะด้วยนะคะ วิวที่เราจะนั่งกินข้าวกันเนาะก็คือกินไปแล้วก็ชมวิวสวยๆไปเลย
ตอนนี้เราอยู่กันที่ปราสาทคุมาโมโตะแล้วนะ ทุกคนนะคะ ใครที่จะเข้ามานะคะ อย่าลืมซื้อบัตรบัตรเนี่ยมี สาม ราคานะ ตั้งแต่ แปดร้อย เยน แปดร้อยห้าสิบ เยน แล้วก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เยนนะคะ